โธ่ทำไมชอบลอบกัดวะ แค่ลอบกัดแค่เนี้ย เอ่อ พอดีฟันผมแข็งแรงอะครับ ได้คนแบกแล้วอย่าปากมาก กุ๊ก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  pjy Gamer เสนอตอน อุลตร้าแมนกับการปราบสัตว์ประหลาดที่ปากดี ให้เสียงภาษาไทยโดย ลำโพง ไหน จี เอ็ม จี เอ็ม แก้บั๊กยังวะ เฮ้ย กดผิดโหจบแล้ว
เออ
มาถึงกดฮิว จี เอ็ม แก้บั๊กยังอะ ฟึบยังไม่แก้ <laughs> จี เอ็ม ยังไม่แก้บั๊กเลยทุกคน ตอนนี้เราก็จะ หายตัวนะครับ เรา ผมเติมไป สองพัน นะ เพื่อที่จะมาหายตัวไม่เห็น skin ตัวเอง เฮ้ย เดี๋ยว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 ทำไมรู้สึกครั้งนี้มันนานๆวะ
เออเข้า เข้าป่าได้นะโลมโลมาก
ป่าป่าไหน
กระเมนป่าฝั่งนู้นฝั่งนู้นกระเมน
เฮ้ย เดี๋ยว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 ทำไมกูยังไม่โผล่อีกอะ
มันนานใช่ปะ
เฮ้ยทำไมมันนานจังวะ
เออกูก็รู้สึกว่านานเหมือนกัน
เฮ้ย มึงเห็นกูยังตอนเนี้ย
ปวดแล้ว ปวดแล้วนี่
เอ้า ทำไมกูยังไม่เห็นน่ะ
มึงไม่เห็นตัวเองเหรอ
ชิบหายแล้วไม่เห็นตัวเอง
กูเห็นมึงไงเนี่ย
อ้าว อ้าว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน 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 เฮ้ย ปกติมันต้องหายแล้วดิหายแล้วหายแล้ว ตอนแรกเห็นนะหายแล้วหายแล้วหายแล้ว หายแล้ว
Listen, baby, girl, tell me what you need.
แตกหนึ่ง เฮ้ย ตาย อ๋อ กลับมาแล้ว กลับมาตอนไหนวะ กลับมาตอนไหนวะ ดูท่าทางแล้วทีมเราจะโหดมากงานนี้
มึงได้แค่ต้นมึงให้ได้
ป้อมเนิร์ฟยังยังครับ ยังแรงเหมือนเดิมนะ แต่ผมว่าดีแล้วนะ ก็ป้อมแรงๆก็ดีละ carry ก็จะได้แบบหายใจให้ทั่วท้องนะเฮ้ย
เฮ้ยมันพุ่งเข้ามามันพุ่งเข้ามา ได้ปะ
เฮ้ย แย่ละ
ไม่ได้นะ กด
ผมขอ carry เข้มๆหนึ่งคน นะฮะ ใครรู้ตัวว่าเล่น carry เข้มๆนะครับ มาได้เลยนะ ผมขอมี carry เข้มๆหนึ่งคนผมจะอุ่นใจมาก กำลังบอกว่า creep หมด
กลางสี่นะเอาขวา
เฮ้ยอืมเกือบไปแล้ว จึ๊ก
<laughs> โดนด่าเฉยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้โห ไม่ได้ใช้อันตีเลย เซ็งว่ะ เมื่อกี้มาด่ากูเหรอ
เออมันด่ามึงอะ
ด่าทำไมวะ มึงก็มาแบบไอ้นี่กูเหมือนกันน่ะ ฮะ โอ้โหเอ้ย
ไม่ด่า
แวนแม่งมาอีกตัวหนึ่ง
เป็นอีกอะ
แวนแม่งมาตุ๋ยกูอีกตัวหนึ่ง เอาขวามี ลุมดักเฟนิกซ์ปะล่ะ ข้างล่างโดนนะ ข้างล่างเยอะมากเลย
นอกอยู่นะตีป้อม
ขอบคุณสิบห้าดาวคุณอาทิตย์ อาทิตยานะครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย กูตีป้อมนะ ไม่ได้ไปนะ ป้อมกลางมันมันมันไม่เอา
ได้ได้
ไอ้เฟนิกซ์ยังอยู่ล่างใช่ปะ
ใช่ใช่ล่างสามอยู่ เฮ้ย ห้า
โดนแหละ
โดนแวนจกสตัน
แวนโหดแพทเนี้ย damage มันจะไหลโดยแบบ
แวนสายเวทนะ
ไหลโดนที่เราแบบไม่รู้ตัว รู้ตัวอีกทีก็แบบเลือดหายไปไหนก็ไม่รู้ แบกคนดูไหม แบกครับ วงเล็บแค่ต้นเกมนะ late game คนดูดูแลตัวเองนะครับ <laughs> late game เกินสิบสองนาทีเมื่อไหร่คนดูดูแลตัวเองนะครับ ผมถึงแบบว่าใครที่แบบว่าเล่น carry ดุๆเนี่ยเข้ามาเลยนะครับ ต้องการ ต้องการอย่างรุนแรงนะฮะ ตอนนี้ เป็นที่ต้องการมากครับ คนเล่น carry ดุๆนะ เลน dark ไม่ดุไม่เป็นไร เฮ้ย mage ขอแค่ออกตัดเลือด อะไรอย่างนี้พอ แต่แบบ carry นี่ขอดุๆเลย
แวนหลังป้อมโลมาก
อยากเล่นบ้าง จริงเหรอ
จริง คือสวยสวย
<laughs> จระเข้ฟาดหางไปหนึ่งกลุ่ม ผมได้นะ carry มาเลยครับ ใครเล่น carry เก่งๆนะครับ ขอร้องเลย ขอร้องให้เข้ามา เพราะว่า ryoma นะครับ เป็นฮีโร่ต้นเกมนะครับ เล่นได้แค่ สิบสอง นาทีแรกนะครับ ตอนนี้ผมฆ่า หก ตายหนึ่งถูกไหม เดี๋ยวรอรอดูนะ ถ้า late ถึงว่า late game เมื่อไหร่นะ ผมจะผมจะไม่ใช่ตายแค่หนึ่งนะ ผมจะตายประมาณเจ็ด เจ็ดตัวนะฮะ ตายประมาณเจ็ดตัว เพราะงั้นเนี่ย carry carry ก็คือต้องแข็งแรงมากๆ late game ก็แบบฝาก ผมต้องฝากคนที่เล่น carry แบกด้วยนะ เตะอย่างกับแอมิลี่เลย โซนอยู่ ตีป้อมเลยจ้า เออ เอาของไหม
ได้
มึงอยู่ไหนวะ
วิ่งมาไล่แบนเข้าป้อม
ผมไดมอนเล่นด้วยได้ไหมครับ
ขอบคุณสิบดาวสิบสี่ครับ ไดมอนด์เล่นได้ครับ แจกเก่งมาก เอ่อ ไม่ดีครับ <laughs> ไม่ดีเท่าไหร่ คือทำเกมไม่ได้ผมไม่ว่านะ แต่ถ้าเดินเข้าไปแจกนี่ผมว่าไม่ไหวนะ เกมนั้นน่าจะแบบตายแน่ๆ น่าจะไม่ไหวแน่ๆ อื้อเฮ้ยอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรึ๊ดเฮ้ยจับหลบเฮ้ยจับแทงเฮ้ยจับเข้าเฮ้ยจับออก
ค้าง
skill cooldown ว่ะ มีแทงให้หนึ่งที เฮ้ยจับ
ไม่ตาย
เฮ้ยจับ
ช่วงนี้ไม่เล่นตัวหลักหรอครับ
อือ
ไม่ค่อยเห็นเลยครับ
ช่วงนี้ไม่เล่นตัวหลัก อ่า ใช่ครับ ไม่ค่อยมีเวลานะ แต่ แต่ แต่ก็ถือว่าเล่นบ่อยกว่าช่วง ช่วงต้น ต้นซีซั่นนะ <laughs> ช่วงต้นซีซั่นนี่คือไม่เล่นเลย สลับไปเรื่อยๆครับ สลับไปเรื่อยๆ แต่ช่วงนี้ผมติดใจ ryoma นะ บอกก่อนเลย <laughs> ช่วงนี้อาจจะได้เห็น ryoma มาบ่อยๆนะ ผมชอบ skin นี้คือแบบเล่นไม่เหมือน ไม่เหมือนไอ้นี่เลยอะ ไม่เหมือนผมกำลังเล่น ryoma เหมือนผมเล่นตัวใหม่ เหมือนผมเล่นฮีโร่ใหม่สักตัวหนึ่ง ที่แบบมีแบบปล่อยลำแสงเนี่ย ryoma มันต้องถือดาบแล้วก็แบบแทงดาบ อันนี้แบบปล่อยลำแสงอะ เออ ชอบเสียงแทง skill สองหรอ แบบเดิมหรอ อ๋อ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ ว่าปกติผมไม่ค่อยได้เล่น ryoma <laughs> เฮ้ย อันนี้คือเราได้ ได้คอง แล้วคองอยู่ไหนวะ ปล่อยยัง
ตายไปแล้วเงี้ยมันปล่อย
ตายตายแล้วเหรอ
ตายไปแล้ว
เยี่ยม แตกหนึ่งเฮ้ยลบโอ้ยหูย skill มาไม่ทัน โหลำแสงกูไปไม่ถึง
นี่สวยนี่หว่า
Legendary เฮ้ยคีบหมดอ๋อ ฉันเจ็บเหลือเกิน ฉันเจ็บเหลือเกินเพื่อน ตีป้อมขวาไหวป่าวะ
อืมได้อยู่
เตะเตะเตะอันตี เฮ้ยป้อมยิงแรงอ๋อ เฮ้ยวันเดอร์วูแมนเกิดแล้วอ่ะ ไม่แตกแน่ๆเลยป้อมนี้ เฮ้ย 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 เออ เอาแล้วเพิ่งเห็นนาฬิกา เกินสิบสองนาทีแล้วนะครับคนจังหวะนี้ carry ฮะฝากแบกด้วยนะครับ ฝากลูกเมียข้าด้วยที่เหลือ หลังจากนี้ฉันคงทำอะไรในเกมนี้ไม่ค่อยได้ ข้างบนเป็นไงบ้าง ระวังมันเข้า กูมารอดกูมารอบกัดมันวันนี้ กูมารอบกัดมัน
ที่ ที่ไม่ ที่ไม่ เฮ้ยมันเร็วแต่มันไม่ถึงวะ
เฮ้ยโอ้โหคูดาวมันมาไวจังเลย ไม่คูดาวมันมาไวขนาดนั้นวะ
เรา เรากัดอะไรวะ
<laughs> พอดีฟันแข็งแรงครับ พอดีฟันแข็งแรงครับ อันนี้ทำอะไรกันอยู่อะ ลำแสงไม่ถึงวะ ลำแสงแต่ไม่ถึงลำแสงแต่ไม่ถึงเธอเธอรู้บ้างไหม เฮ้ยมันวาร์ปใส่เราอะ
มันวาใส่กูตั้งแต่ต้นเกม
มึงยอมเหรอวะเอาเชี่ยกูว่าว
ไม่
เย็ดเค เปิดศึก เปิดศึก
แม่ง
ฮาเตบอกใจเย็นครับ เดี๋ยวกูแบกไม่ได้ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ
งั้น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 
เอาเอาเอามังกรก่อนมังกรก่อนมังกรก่อน
แม่งทั้งวาร์ปทั้งด่ากูตั้งแต่ต้นเกมเลยอนาตยา
ฮาเตะเก็บเลยนะครับฮาเตะครับ
เป็นอะไรของมันวะ
เอ้ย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  น่าจะ ตี้ปั๊มแรงเปล่าวะ ตี้ปั๊มแรง
ไม่รู้ ฮะไม่ทำไม
เราไปทำอาชีพเขาเสียเสียหายอันนี้
อ๋อเดี๋ยวให้กูรู้สึกผิดเนี่ย
เขาก็เลยโมโหไง เราทำอาชีพเขาเสียหายอ่ะ
มันจะมาด่า กูทำอะไร ไวเลส
กูเจ็บเหมือนกันเนี่ย คือกูเจ็บแล้วว่ะ late game อ่ะ Double kill เธอรู้บ้างไหมว่ามีใครทนทุกข์ทรมานเอื้อ ปวดหัว